ร่างทรงยมบาลแสนสวย เปิดใจดีลพิเศษลับเฉพาะกับท่านพญายม จริงๆแล้วปลายแอนตี้ร่างทรงและหมอดูมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เชื่อถือไม่ได้เลย นี่คือคำยืนยันจากหมอปลาย นวรชาพินิจโภคากร หมอดูและร่างทรงที่คนไทยรู้จักกันดี ด้วยชื่อต่อท้ายว่า เสียงกระซิบจากยมบาล หรือร่างทรงท่านยม เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจอยู่ไม่น้อย เมื่อคนที่เป็นหมอดูบอกว่าตัวเองแอนตี้หมอดู ทั้งยังออกมาเตือนไม่ให้คนงมงาย และเชื่อโดยไร้วิจารณญาณ ซึ่งอาจจะดูขัดกับบทบาทของเธออย่างยิ่ง จริงๆแล้วหมอปลายมองโลกอย่างไร คิดอย่างไรกันแน่ นิยามคำว่างมงายคืออะไรคะ ในมุมมองของปลายคนงมงายก็คือคนที่ฟังแล้วไม่คิด เชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่ แต่ก็ยังเชื่อ ถ้าให้ปลายให้คะแนนระดับวิจารณญาณของคนไทย จริงๆปลายก็ตอบยากค่ะ ให้ครึ่งๆละกัน คือ 5-5 ปลายว่าก็มีทั้งคนที่ใช้วิจารณญาณ และคนที่ไม่ใช้วิจารณญาณเลย กับอีกกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้ก็เยอะค่ะ นั่นก็คือคนที่เชื่อในคำพูดของคนคนหนึ่ง แล้วเอามาตีความ พอตีความเยอะมากขึ้น แต่ไม่มีการคิดวิเคราะห์ใดๆ แล้วก็เชื่อ สิ่งต้องห้ามของหมอปลาย ข้อห้ามหลักๆของปลายคือ ห้ามทัก สมมติว่าถ้าปลายเจอคนโน้นคนนี้ นี่มีนิมิตต่างๆ ปลายต้องห้ามทัก พูดไปแล้วจะต้องเป็นอันตราย นอกจากเขาจะมาขอให้ปลายดูให้ ปลายถึงจะทักได้ แล้วก็มีกฎระหว่างปลายกับท่านยมด้วย ก็คือปลายจะขอท่านว่า อย่าเข้าร่างปลาย เวลาที่ปลายอยู่ข้างนอกห้ามเด็ดขาด ถ้าละเมิดกฎเมื่อไหร่ ปลายก็ไม่ยอมเหมือนกัน หมอดูกับร่างทรงเป็นสิ่งที่อยู่บนเส้นเดียวกัน ร่างทรงต่างกับหมอดู จริงๆแล้วปลายแอนตี้ร่างทรงและหมอดูมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เชื่อถือไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ จนได้พอมาเจอกับตัวเองเลยได้รู้ว่า ปลายจะไม่ให้คนเห็นในมุมที่องค์ลง เพราะไม่อยากถูกเรียกว่าร่างทรง ซึ่งความจริงหมอดูกับร่างทรงเป็นสิ่งที่อยู่บนเส้นเดียวกัน คุณจะดูดวงได้อย่างไร ถ้าคุณไม่มีร่าง หรือไม่มีเทพมาช่วยดู รถไฟฟ้าเสียบ่อยๆต้องบูชาเทพองค์ไหนดี บูชาคนที่วางระบบดีกว่าไหมคะ เขาจะได้นึกถึงคนไทยบ้างเพราะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำไม่เกี่ยวกับเทพใดๆเลย บูชาเทพอย่างไรก็ไม่ทำให้รถไฟดีขึ้นหรอกค่ะ ปีหน้าจะมีแต่ข่าวหลอกมีแต่คนสร้างภาพ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาหมอปลายได้ทำนายไว้ ว่าจะมีแต่ข่าวหลอกมีแต่คนสร้างภาพมากกว่าปีนี้ มีเรื่องของการแบล็กเมล์เกิดขึ้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของรัฐบาลและกลุ่มที่เรากำลังรออยู่ ก่อนที่จะถึงตรงนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงยกยวงก่อนจากนั้นเศรษฐกิจมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปทีละส่วน อยากให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับสัตว์เช่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ควรระวังในเรื่องของโรคระบาดและราคา ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเกษตรแบบเน้นเป็นผักหรือของที่ปลูกกับดิน ปีหน้าจะเครียดมากควรเตรียมรับมือให้ดี ส่วนเรื่องของภัยธรรมชาติค่อนข้างแรงฤดูกาลจะพลิกเกือบทั้งหมดเลย สำหรับเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะไปบนบานอย่างไรมันก็ไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นเรื่องของมนุษย์ไม่เกี่ยวกับเทพ ฝากถึงสายมูเตลู การดูดวงค่ะเป็นแค่การชี้นำเส้นทางให้คนเดินเลือกเดินไม่ใช่การระบุว่าชีวิตจะถูกลิขิตไว้แบบไหน และจะต้องเดินตามเพราะฉะนั้นต้องคิดและใช้วิจารณญาณให้ดีเราเลือกทางเดินของตัวเองได้ค่ะ และในวันนี้ จะมาเปิดคำทำนายหมอปลาย เผยรู้ล่วงหน้าโควิดเผยจุดดิ่งสุดไทย เตือนช่วงเร็วร้ายที่สุดจะเกิดจุดดำดิ่งสำหรับคนไทย คำทำนายหมอปลายรู้ล่วงหน้าก่อนโควิด4 ปี เตือนหากยังไม่เปลี่ยนแปลง ในเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้จะถึงจุดที่ดำดิ่งที่สุดสำหรับคนไทย รู้ล่วงหน้าก่อนโควิด4 ปีเตือนจะหนักกว่านี้ หมอปลายพรายกระซิบ จิตสื่อยมบาล จากคลิปในโซเชียลที่แชร์กันย้อนอดีต วูดดี้ วุฒิธรพิธีกรดังเคยสัมภาษณ์หมอปลาย ได้เคยพูดไว้ขณะเจ้าตัว ได้สื่อสารกับท่านยมบาลว่า อีก78 ปีจากนี้แผนที่โลกจะเปลี่ยนไป จะเหลือพื้นดินน้อยมากเขาเรียกกันว่าโลกแตก หลังจากเหตุการณ์ที่เป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ ดิน3ไฟ2น้ำ3น้ำท่านบอกว่ายังไม่เต็ม1 ครั้ง จำนวนของผู้เสียชีวิตยังไม่ถึงเป้าหมายที่กำหนด แต่จะเกิดครบภายในเดือน7ปีหน้าถึงจะครบ3 ครั้ง แต่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ มนุษย์เราสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของเราได้ระวังป้องกันไม่ประมาทค่ะ ล่าสุดวันนี้คุณวูดดี้ได้พูดคุยกับหมอปลายอีกครั้ง เมื่อถามถึงเรื่องโควิดหมอปลายขอพูดที่นี่ว่า ก่อนหน้านี้ค่อนข้างสื่อมาได้พักหนึ่งแล้วว่า จะเกิดโรคระบาดขึ้น เห็นมาก่อนหน้านี้ 3-4 ปีก่อนที่จะเกิดแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะแรงขนาดนี้ ท่านยมเคยบอกว่าจะมีหน้าที่หนึ่ง ที่ท่านจะให้สิ่งสิ่งหนึ่งปล่อยสารลงมา เพื่อมาทดแทนกับคำว่าสงครามโลกครั้งที่3จริงๆแล้วดวงของโลกประมาณปีนี้และปีหน้าเราจะต้องเจอในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้น ระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่ แต่อยู่ดีๆการปล่อยสารตัวนี้ มันมีคนรับสารที่รับได้ค่อนข้างแม่นยำและมั่นคง เลยทำให้ตัวนี้กระจายได้เร็วมากๆทำให้คนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะ ซึ่งการเสียชีวิตเป็นอะไรที่เกินสิ่งที่ท่านบอกไว้ การพัฒนาของโรคเกินขั้นที่จะควบคุมได้แล้ว ถามว่าช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดผ่านมาแล้วหรือยัง หรือยังไม่เกิดโดยเฉพาะกับประเทศไทย หมอปลายตอบว่าอยากให้ทุกคนมองคำว่าแย่ที่สุด มันขึ้นอยู่กับการจัดการโรคภัยไข้เจ็บถ้าไม่มีการจัดการที่ดีมันก็ไม่มีวันดีขึ้น สิ่งที่เห็นตอนนี้ค่อนข้างหนักแต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ถ้าช่วงประมาณเดือนกันยายนตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ถ้ามันไม่เกิดขึ้น คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุด สำหรับโรคโควิดจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่ง ถามว่ากันยายนต้องเปลี่ยนแปลงเห็นอะไรบอกให้ชัดกว่านี้ได้ไหม หมอปลายบอกว่า เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงการจัดการเปลี่ยนคน ตอนนี้สิ่งที่เห็นเป็นสองทาง ทางหนึ่งเขาลงอีกทางหนึ่งเขาไม่ลง ซึ่งทางที่ไม่ลงเห็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเยอะกว่า ถ้าเขาไม่ลงเดือนพฤศจิกายน ก็จะเป็นช่วงที่เชื้อจะกลับมาอีกครั้งเพราะเป็นช่วง import ของคนเข้าพร้อมกับเชื้อ หลังจากนั้นพฤศจิกายนธันวาคม ยาวไปถึงมีนาคมเครียดเลยคนไทย ถึงแม้จะพยายามใช้ชีวิตเหมือนจะมียาแต่เราคุมไม่ได้แล้วคุมไม่ทัน แล้วปัญหาคือสงสารคุณหมอมากๆค่ะ ถ้าถึงปีหน้าหรือปลายปีนี้จะตรวจอาจจะไม่รู้ว่านี่คือโควิดก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นอย่างอื่นหรือมันอาจจะไปผสมกับโรคชนิดอื่น แล้วมันอยู่ในตัวเราทำให้ไม่รู้ว่าจะรักษายังไง ถือว่าเป็นจุดที่ดำดิ่งที่สุดสำหรับคนไทยค่ะ สุดท้ายถ้าคุณเชื่อว่าท่านยมมีจริง ถ้าคุณเชื่อก็จงทำแต่ความดีค่ะ และทางด้านหมอปลายก็ยังบอกอีกว่า ต่อไปอาจไม่ได้เรียกว่าโควิดเตือนเร่งแก้ลั่นนรกมีจริง หมอปลายพรายกระซิบ ที่ท่านได้สื่อสารกับยมบาล ช่วงโควิดท่านได้บอกล่วงหน้าอยู่แล้ว มีองค์เทพเปิดกรงนกสีดำออกมา หลังจากนั้นประมาณ3 ปีโรคนี้เกิดรุนแรง แล้วที่บอกเรื่องค้างคาวทำให้ตกใจว่ามาจากตรงนี้หรือเปล่าก็น่ากลัว ตอนนั้นท่านบอกว่าวิถีชีวิตคนจะเปลี่ยนไป ใส่หน้ากากล้างมือ ที่เราทำกันมาถึงจุดนี้แล้ว แต่ตอนนี้ท่านเตือนอย่างอื่นอีกว่าต้องทำอะไรบ้าง ถามว่าท่านเตือนอะไรหมอปลายบอกว่าการใช้ชีวิตไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมเพราะตอนนี้ก็แย่อยู่แล้ว และหลังจากนี้คนต้องพึ่งพิงสารเคมีมากขึ้นทั้งยาวัคซีน DNA เริ่มเปลี่ยน อาจมีผลต่อสมองมากขึ้นโรคนี้จะมาร่วมกับโรคประจำตัวของเราเช่นมะเร็งโรคทางสมองโรคเลือดรักษายากก็ต้องรอวัคซีนรุ่นต่อไปอีกค่ะ ถามว่าโควิดจะอยู่อีกนานแค่ไหนหมอปลายบอกว่าอีกพักใหญ่ แต่เราอาจจะไม่ได้เรียกเขาว่าโควิดอาจมีอย่างอื่นอีกก็ได้ค่ะ และเมื่อถามว่าสถานการณ์ตอนนี้พีคหรือยัง หมอปลายบอกว่ายังไม่ถึงจุดพีคยังไม่ถึงเพดานจำนวนที่สุดขึ้นได้อีกค่ะถึงวันนั้นช็อกเลยว่าเราจะทำอย่างไร ถามว่าสถานการณ์จะลงมาไหมหมอปลายกล่าวว่า ขึ้นอยู่กับระบบการจัดการเพราะประชาชนช่วยกันหมด เราป้องกันตัวเองกันเต็มที่จนไม่รู้จะป้องกันยังไงแล้ว หน่วยงานรัฐบาลต้องช่วยประชาชนถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าไม่แก้เครียด ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนไม่รอด หมอปลายยังเผยเรื่องราวตามความเชื่อ กับการถูกบังคับให้มีโอกาสได้ไปทัวร์นรกนรกมีจริงใครทำชั่วทำไม่ดี จะได้รับบทลงโทษตามการกระทำของแต่ละคนค่ะ